เอ๊ะ ทำอะไรอ่ะนี่มันที่นอนฉันออกไปเลย
ที่ผมเผลอหลับไปเมื่อคืนนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าคืนนี้คุณจะได้นอนบนเตียงสบายๆอย่างนี้นะอืม
โห สุภาพบุรุษมาก ที่นอนมันมีที่เดียวเนี่ยคุณก็ต้องเสียสละให้ฉันซึ่งเป็นผู้หญิงสิ
อ๋อขอโทษนะผมไม่ใช่พระเอกในนิยายห่วยๆของคุณน่ะ นี่แน่
พูดอย่างเงี้ยก็สวยเด้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
ที่นอนเป็นของฉันที่นอนเป็นของฉัน
ทำอะไรอ่ะ โอ้เล่นอย่างนี้เหรอ
ที่นอนฉันได้นอนฉันได้นอนเฮ้ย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 
นี่เลยนะออกมา ออกมา
เฮ้ย เฮ้ย
ออกมา
เฮ้ย ว้า อ่อนมาแอนเด้
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นของฉันแน่
อยากเล่นใช่ไหม เอาใช่ไหมได้
อะไรอะไรอะไร เฮ้ยทำไม
ไอ้ยา
เฮ้ยเฮ้ย
หลบทำไมเล่าฮะ
เฮ้ยนี่เอาจริงเหรอเอาจริงใช่ไหมเฮ้ย
ฮะ ทำไม แน่จริงจะหลบดิ
พลังกูจ้าต่อ
โอ้โห
ออกไป
อย่าโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดอย่าตีอย่า
ออกไปนี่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 ออกไปออกไป
โอ้ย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 
เฮ้ยออกไป
โอ้ยมันฟันนะอย่าโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บอกให้หยุดหยุด
นี่นี่อ่าฮ่าอู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกให้พอพอหยุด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  หยุด
โอ๊ย
เอา เอาเป็นไรอ่ะโอ้ยโอ้โห
ว้า อู้อู้
เล่นใช่ไหมเล่นใช่ไหมแหม
อู้
แหม ชอบเล่นใช่ไหมได้ มา ข้าโรยไอตัวแสบไม่แน่ นี่ ถอยไปจากเตียงเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ลบ ฮ่า ค่อยยังชั่ว อ๋อ อ๋อรู้แล้ว อยากนอนกับผมมากใช่ไหม นั่นแน่เลยอ๋อหรือว่าหรือว่า แอบหลงรักแมมมอสของผมเหรอเดิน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 เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยพอเจอแม่มามันสูญพันธุ์ไปนานแล้วเว้ย
เฮ้ย ไม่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 เอามานี่เอามาเอามานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นใช่ไหมได้นี่นะ
โอ้จุกจุก เฮ้ยเฮ้
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะออกไม่ได้ดิเออ
ออกไปโอ๊ย เฮ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเร็วเร็วเร็วเฮ้ย
ออกไม่ได้เดี๋ยวก็ออกไปก่อนสิ
เฮ้ย หมุนขวาหมุนขวาเฮ้ย
โอ้ยขวาโอ้ยขวา
โอ๊ย
โอเคโอ้ย
โอ๊ย
อ๋อเออ
บ้าไอ้
เออเออเฮ้ยมันติด